พี่ค่ะกับ Almera 2015-16 นะคะ หน้าตาแบบนี้แล้วกันเราจะมาเปลี่ยนจอ Android กันก่อนอื่นเราก็มาถอดกันเลยนะคะ นิดนึงนะคะ อันนี้ข้างล่างดึงออกมาก่อนนะคะ เดี๋ยวเวลาเราถอดหน้ากากมันจะกระเด็นนะคะ ดึงเก็บไว้ก่อนนะคะ สะดวกใช้พลาสติกแงะก็แงะได้นะคะแซะตามขอบแต่แม่ค้าจะใช้มือนะคะ ส่วนมากก็จะใช้เล็บนิ้วจิกลงไปนะคะ แล้วก็ดันค่ะ นี่นะคะ ออกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราชักปลั๊กค่ะ พอชักปลั๊กไฟขอทางเสร็จนะคะ เราจะเห็นน็อตหัวแฉก4ตัวนะคะ4ด้านขันออกมาค่ะ ถอดน็อตชักปลั๊กเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทุกวันนี้เขาก็จะมีปลั๊กขายกันสำเร็จรูปอยู่แล้วนะคะ ปลั๊กหลักค่ะ ปลั๊กนิสสันทั่วไปนะคะ ปลั๊กกล้องถอยค่ะ ก็เป็น32 พินนะคะ อ่ะนะคะ เดี๋ยวเอาปลั๊กตรงมาสวมเอาจอมาใส่ค่ะ สวมปลั๊กตรงเสร็จเรียบร้อย เอาจอมาใส่ง่ายไหมคะ อย่าลืมดูแล้วกดไลค์กดแชร์ให้แม่ค้าด้วยนะคะ หรือพี่ๆท่านใดอยากอุดหนุนสินค้าของแม่ค้านะคะ ทักมาได้ที่เพจดีพีประดับยนต์หรือโทรมานะคะ